ค่ะค่ะ
สนุกเหรอทาอึน มันสนุกตรงไหนคะ
ค่ะค่ะ กินข้าวอยู่ จังนะ กินข้าว
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ทาอึน หมดยังทาอึนน่ะ โอ้ย มันโตดได้จังได อ้ำ กินน้ำด้วยนะทาอึนน่ะ โอ้อะไรอ่ะ เสียงหัวนี่เอ้ย จะเป็นคักเตี๋ยหน่อยเอ้ย <laughs> อะไรจะไปสนุกขนาดนั้นเกมเธอน่ะอืม มันขนาดนั้นเลยเหรอทาอื่น โอ้ยคุณไอเฮียเบิร์ดนะเขาน่ะ โอ้ย ไปเอาทิชชู่มาให้น้องสิ อุ้ยเฮ็ดเฮียเบิร์ดเว้ย มาเช็ดให้น้องด้วยค่ะ โอ้ยเตี๋ยหน่อย มา เอามา นี่มันนี่กินข้าว
아, 무슨?
ป้อนน้องด้วย ให้ทาอื่นกินด้วย
탕.
ทาอื่นน้ำอิ่มแล้วเหรอทาอื่นนะ
응.
โอ้ยอิ่มไปแถะโอ้ยวันนี้นะตดยางเดียววันนี้นะ
다나 이거 봐. 다나 이거 하자.
ทาอื่น ทาอื่นกินข้าวอีกไหมเนี่ย กินอีกหน่อยเนี่ย
이거 일로 와.
เตี้ย
네.
เตี้ยทาอื่น กินข้าว กินอีกไหม
이거 다시 하자. 그래. 짱.
อ้ำนอนนี่ สิงเล่นเกม
이거 해봐, 이거.